โลกที่ไม่มีต้นไม้จะเป็นอย่างไร คุณเคยจินตนาการถึงโลกที่ปราศจากต้นไม้ หรือไม่ โลกที่ไม่มีร่มเงา ให้พักพิง ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีอากาศบริสุทธิ์ ให้หายใจโลกเช่นนั้นจะเป็นอย่างไร เตรียมตัวพบกับภาพอนาคตที่น่าสะพรึงกลัวหากเราไม่ลงมือปกป้องผืนป่าของเราในวันนี้ ต้นไม้คือหัวใจสำคัญของระบบนิเวศ หากปราศจากต้นไม้โลกของเราจะเผชิญกับหายนะทางสิ่งแวดล้อมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผลกระทบจะแผ่ขยายไปทุกหย่อมหญ้าตั้งแต่ชั้นบรรยากาศไปจนถึงพื้นดินที่เราเหยียบ ต้นไม้คือปอดของโลก พวกมันดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนออกมาหากไม่มีต้นไม้กระบวนการนี้จะหยุดชะงักลงส่งผลให้ปริมาณออกซิเจนในอากาศลดลงอย่างน่าตกใจ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ จะนำไปสู่ภาวะโลกร้อนที่รุนแรงอุณหภูมิโลกจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติบ่อยครั้งและรุนแรงยิ่งขึ้น พายุเฮอริเคนไฟป่าและคลื่นความร้อนจะกลายเป็นเรื่องปกติในโลกที่ไม่มีต้นไม้ อากาศที่เราหายใจจะเต็มไปด้วยมลพิษ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของทุกคน ต้นไม้ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินและป้องกันการกัดเซาะหากไม่มีต้นไม้ดิน จะแห้งแล้ง และถูกพัดพาไปตามลม และน้ำทำให้เกิดการสูญเสียดินอย่างรวดเร็ว ดินที่ไม่สามารถเก็บน้ำได้จะนำไปสู่ภัยแล้งที่รุนแรงแหล่งน้ำจะเหือดแห้งพืชผลทางการเกษตร จะล้มตายผู้คนและสัตว์จะขาดแคลนน้ำดื่ม ในขณะเดียวกันพื้นที่ที่เคยเป็นป่าจะกลายเป็นทะเลทราย การขยายตัวของทะเลทราย จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน รากของต้นไม้ช่วยยึดดินและป้องกันการกัดเซาะเมื่อไม่มีต้นไม้ดิน จะอ่อนแอและถูกพัดพาไปได้ง่าย การสูญเสียดิน จะส่งผลกระทบต่อการเกษตร และระบบนิเวศ ดินที่ถูกพัดพาไปจะทำให้เกิดการสะสมของตะกอนในแม่น้ำและลำคลองทำให้เกิดน้ำท่วม และทำลายแหล่งน้ำ การสูญเสียดิน ยังทำให้ดินเสื่อมโทรม ไม่สามารถใช้ทำการเกษตรได้ การเกิดทะเลทรายเป็นผลลัพธ์ที่ร้ายแรงที่สุดของการสูญเสียดิน พื้นที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ จะกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ไม่สามารถเพาะปลูกได้ ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่ามากมาย หากไม่มีต้นไม้สัตว์ป่าจะสูญเสียที่อยู่อาศัย และแหล่งอาหารทำให้พวกมันต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิต ป่าไม้เป็นบ้านของสัตว์ป่าหลากหลากหลายชนิด ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ไปจนถึงแมลงตัวเล็กๆ เมื่อป่าไม้ถูกทำลายสัตว์ป่าเหล่านี้จะสูญเสียที่อยู่อาศัย การสูญเสียที่อยู่อาศัยจะนำไปสู่การลดลงของประชากรสัตว์ป่าสัตว์ป่าบางชนิด อาจสูญพันธุ์ไปตลอดกาลการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ สัตว์ป่าที่ไม่มีที่อยู่อาศัยอาจต้องอพยพไปยังพื้นที่อื่น ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งกับมนุษย์หรือสัตว์ป่าอื่นๆ ต้นไม้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับสัตว์ป่าหลายชนิด ผลไม้เมล็ดพืช และใบไม้เป็นอาหารที่สัตว์ป่าใช้ในการดำรงชีวิต เมื่อต้นไม้หายไปสัตว์ป่าจะขาดแคลนอาหาร การขาดแคลนอาหารจะทำให้สัตว์ป่าอ่อนแอและเสี่ยงต่อการเป็นโรคสัตว์ป่าบางชนิด อาจอดตายการลดลงของประชากรสัตว์ป่าจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหาร สัตว์ป่าที่ขาดแคลนอาหารอาจต้องเข้ามาในพื้นที่ของมนุษย์เพื่อหาอาหาร ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งและการทำลายทรัพย์สิน ต้นไม้มีบทบาทสำคัญในการผสมพันธุ์ของสัตว์ป่าหลายชนิดต้นไม้เป็นที่หลบภัย และเป็นสถานที่ที่สัตว์ป่าใช้ในการสร้างรังและเลี้ยงลูก เมื่อต้นไม้หายไปสัตว์ป่าจะไม่สามารถผสมพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การผสมพันธุ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จจะนำไปสู่การลดลงของประชากรสัตว์ป่าการสูญเสียความหลากหลายทางพันธุกรรม จะทำให้สัตว์ป่าอ่อนแอและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ สัตว์ป่าที่ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้อาจต้องเผชิญกับความเครียดและโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของพวกมัน การสูญเสียต้นไม้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่าเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างมาก เช่น การมนุษย์พึ่งพาต้นไม้ในหลายด้านตั้งแต่อาหารไปจนถึงยา มนุษย์พึ่งพาต้นไม้ในฐานะแหล่งอาหาร โดยตรงและโดยอ้อมผลไม้ผักและเมล็ดพืชที่มาจากต้นไม้ เป็นอาหารที่สำคัญสำหรับมนุษย์ นอกจากนี้ต้นไม้ยังช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทำให้สามารถเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ เมื่อต้นไม้หายไปมนุษย์จะขาดแคลนอาหารการผลิตอาหาร จะลดลงราคาอาหารจะสูงขึ้น ผู้คนจำนวนมากจะเผชิญกับความอดอยาก การขาดแคลนอาหารจะนำไปสู่ความขัดแย้งและความไม่มั่นคงทางสังคมผู้คนอาจต้องอพยพไปยังพื้นที่อื่น เพื่อหาอาหาร ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งและการแย่งชิงทรัพยากร ต้นไม้เป็นแหล่งวัสดุที่สำคัญสำหรับการสร้างบ้านและที่อยู่อาศัย ไม้เป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อต้นไม้หายไปมนุษย์จะขาดแคลนวัสดุสร้างบ้าน การขาดแคลนวัสดุสร้างบ้านจะทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่มีที่อยู่อาศัยผู้คนอาจต้องอาศัยอยู่ในที่โล่งแจ้ง ซึ่งจะทำให้พวกเขามีความเสี่ยงต่อสภาพอากาศและโรคภัยไข้เจ็บ การไม่มีที่อยู่อาศัยจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และความเป็นอยู่ของผู้คน ผู้คนอาจต้องเผชิญกับความเครียดความวิตกกังวลและความเหงา ต้นไม้เป็นแหล่งยาสมุนไพรที่สำคัญสำหรับมนุษย์สมุนไพรหลายชนิดที่ใช้ในการรักษาโรคมาจากต้นไม้เมื่อต้นไม้หายไปมนุษย์จะขาดแคลนยาสมุนไพร การขาดแคลนยาสมุนไพรจะทำให้ผู้คนป่วยหนักและเสียชีวิตผู้คนอาจต้องพึ่งพายาแผนปัจจุบัน ซึ่งอาจมีราคาแพงและมีผลข้างเคียง การสูญเสียความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรจะส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรม และประเพณีของชุมชนท้องถิ่น โลกที่ไม่มีต้นไม้เป็นโลกที่น่ากลัวและไม่น่าอยู่เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความยากลำบากสำหรับมนุษย์ และสัตว์ป่าการสูญเสียต้นไม้ จะนำไปสู่หายนะทางสิ่งแวดล้อมความอดอยากการไม่มีที่อยู่อาศัย และการขาดแคลนยา เราต้องตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาต้นไม้ และป่าไม้ เพื่อให้โลกของเรายังคงเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ต่อไปเราต้องร่วมมือกันปกป้องผืนป่าของเรา เพื่ออนาคตของลูกหลานของเรา ถึงเวลาแล้วที่เราต้องลงมือทำ ร่วมกันปลูกต้นไม้ดูแลรักษาป่าไม้ และสนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านการอนุรักษ์เพื่อสร้างโลกที่เขียวชอุ่มและยั่งยืนสำหรับทุกคนอย่ารอช้า เริ่มต้นวันนี้เพื่อโลกที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะ